มีท่านหนึ่งถามมาว่าว่าเวลานั่งสมาธิแล้วเนี่ย นะมันมีความรู้สึกตึงตรงกลางหน้าผากมันคืออะไร การที่เราปฏิบัติจะจะดูจิตหรือว่าดูใจเต้นแล้วก็เสร็จแล้วมันมีอาการหน่วงๆที่ตึงตรงกลางหน้าผากตรงกลางหน้าผากเนี่ย นะเป็นเป็นทางออกของมโนทวารก็เรียกว่าทวารทวารใจจะออกทางนั้น ที่รับอารมณ์ทางใจถ้าเป็นพวกทุกขายเปตโกก็จะออกหัวคิ้ว นะ เป็นนะพวกหนักไปทางจิต นะพวกเจริญจิตมาบ้างก็จะมีตรงกลางหน้าผาก เรานั่งไปถึงแม้จากก่อนก่อนที่จะดับหยาบไปหาละเอียดมันจะมีนิมิตมาเป็นจุดสว่างหรือเป็นดวง เป็นแสงสีขาวสีเขียวสีเหลืองสีดำอะไรก็ช่างแล้วก็ ดับจากหยาบแล้วก็ถ้าเราเจริญวิปัสสนามาเราดูใจเต้นปุ๊บมันก็จะสลายไอ้พวกนี้ไปแต่ถ้าเราเจริญสมถะมันก็จะเห็นอยู่อย่างนั้นมันก็จะหน่วง บางคนก็เจริญละเอียดเข้าไปก็จะไปเห็นนิมิตเห็นไอ้นนเห็นไอ้นี่ เป็นบุญก็ตามเป็นบาปก็ตามเป็นดวงขาวก็ตามดวงดำก็ตาม ที่มันจะมาสนองผลมันก็จะมาแสดงให้เราเห็นตรงนั้น เป็นมโนทวารนะ ถามมีประโยชน์อะไรไอ้แสงสีเขียวสีแดงอะไรเนี่ยมันเป็นการที่เรียกว่าเราเข้าไปมองเราอาจจะเคยทำพวกกสิณมาแล้วพอเราปฏิบัติไปถึงจุดนั้นมันก็มาเห็น เหมือนกับเป็นทิพย์จักษุ นะก็ ถ้าใครเคยเพ่งเพ่งดวงอาทิตย์มาก่อน จนกระทั่งเข้าถึงปฏิภาคนิมิตแล้วเนี่ยถ้าเราเจริญวิปัสสนาเนี่ยเราจะชำระล้างกิเลสบาปกรรมออกไป พอเรานั่งมาถึงจากหยาบจะไปสู่ละเอียดเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นแสง เป็นดวงอาทิตย์ขึ้นที่ตรงบริเวณเนี่ยดูทางกลางหน้าผากอาจจะเป็นจุดสว่างหรือเป็นดวงอาทิตย์ สว่างมากสว่างสว่างน้อยก็ขึ้นอยู่กับกำลังสมาธิของเราจิตใจเราสงบได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าสงบมากๆได้อารมณ์สงบมากๆมันก็สว่างมาก แต่อารมณ์เราไม่ค่อยสงบคือสงบน้อยมันก็เหมือนกับเหมือนกับดวงจันทร์หรือไม่งั้นก็เป็นเหมือนกับเวลาที่ก็ โพเพลตอนเย็นๆ บางคนก็สว่างจ้ามาก จิตใจมีพลังความสงบมาก แล้วถามมีประโยชน์อะไร ถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อไปนิพพานมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะเราไม่ต้องไปสนใจมัน แต่เราปฏิบัติแค่ขั้นสมาธิแค่โลกิยะเนี่ยอันนั้นมันก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับการเจริญไอ้พวก ตาทิพย์อะไรต่อมีอะไร จะแสดงฤทธิ์แสดงอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่จะคิดกันนะ ประโยชน์มันขึ้นอยู่กับการที่เอาไปใช้ แต่ไม่ได้ใช้อะไรมันก็ไม่มีอะไรก็แค่นั้นเอง